สิ้นราชินีลูกทุ่งคนแรกผ่องศรีวรนุชถึงแก่กรรมอย่างสงบในวัย 85 ปี อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งเมื่อมีข่าวการจากไปของแม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นักร้องลูกทุ่ง พุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ เพจกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมได้โพสต์ข้อความผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปการแสดง นักร้องลูกทุ่ง พุทธศักราช 2535 ถึงแก่กรรมอย่างสงบ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม โดยกองทุนส่งเสริมสิงห์วัน ขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนางผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปการแสดง นักร้องลูกทุ่ง พุทธศักราช 2535 ซึ่งได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการจัดพิธีตามประเพณีทั้งนี้กำหนดการพิธี พระราชทานน้ำหลวงอาบศพพิธีสวดพระอภิธรรม และพิธีพระราชทานเพลิงศพทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม โดยกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมจะประกาศแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไป สำหรับศิลปินแห่งชาติที่เสียชีวิต จะได้รับสวัสดิการช่วยเหลือตามกฎกระทรวงกำหนดสาขาคุณสมบัติหลักเกณฑ์ และวิธีการคัดเลือกและประโยชน์ตอบแทนของศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช 2555 ดังนี้ เงินช่วยเหลือเมื่อเสียชีวิตจำนวน 20,000 บาท ค่าเครื่องเคารพศพจำนวน 3,000 บาท เงินค่าจัดพิมพ์หนังสือเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริงจำนวนไม่เกิน 150,000 บาท นางผ่องศรีวรนุชถือเป็นตำนานแห่งวงการเพลงลูกทุ่งไทยด้วยเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์และบทเพลงอมตะมากมายได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างของศิลปินผู้มีคุณูปการต่อวงการวัฒนธรรมไทย ขอร่วมรำลึกถึงผลงานอันทรงคุณค่า และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัว และผู้ที่เคารพรักศิลปินแห่งชาตินามผ่องศรีวรนุช